สวัสดีครับ มี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่า และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับ อ่า ขอบคุณมากนะครับ ฮะสวัสดีครับ มี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Solo Leveling Arise นะครับ วันนี้มาบอกวิธีการตีบอสนะครับ เออเจ้ายามประตูนรกเคเบลอสนะครับ ก็มีเวลาอีกแค่ สอง วันนะครับ เพื่อนๆสามารถอย่าลืมมาตีได้นะครับ เพราะว่าอันนี้ยังมีคน เออเขาเรียกว่าไงนะ เขาบ่นให้หมีฟังเยอะอยู่อะประมาณว่า เขายังตีบอสไม่ผ่านกันเลยครับ ถ้าไม่ผ่านมันจะอดของรางวัลใช่ไหม ก็ในส่วนของรางวัลก็จะเป็นในส่วนเห็นไหมครับ หินร้อยยี่สิบทองนะ ได้ของก็มันก็ไม่ได้ดีอะไรมากแต่คือก็ควรมาเอาสักนิดนึงนะครับ อาจจะแบบไม่ต้องมานั่งสนใจเรื่องอันดับหรอก เอาแค่ว่าได้ของขอให้ผ่านแค่นี้ก็เพียงพอแล้วประมาณนี้นะครับ อ่าเรามาดูในส่วนเจ้าบอสเนี่ยมันจะแพ้ธาตุน้ำเป็นอย่างแรงเลยนะครับ ใช้คำว่าอย่างแรงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวหลักที่เราเล่นเนี่ยคือเขาเล่นเป็นจินอูนะ เป็นซองจินอูเล่นเป็นตัวหลักนะครับหมีจะใช้เป็น เอ่อ มันชื่อว่าอะไรวะเนี่ย กีมัวของเททินนะครับ เวลาใช้มันจะแช่แข็งศัตรูด้วยนะครับ ทำให้เป้าหมายหยุดสถานะ แล้วก็ได้รับ damage เพิ่มเติม สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ ก็แช่ก่อนแล้วก็ ultimate ก็ยิ่งแรงประมาณนี้นะครับ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีหนังสือตำรานี้สามารถใช้มีดงูได้เลยครับ มีดงู เอส อาร์ โกงสุดแล้ว เพราะว่าเวลามันตีตีโดนเป้าหมายหรือตีบอสมันจะคิดจากเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์มันจะโดนแรงกว่า มีรู้สึกว่าน่าจะแรงสุด แต่ว่าอันนี้หมีกินไปแล้วครับ <laughs> มีดงูที่ว่าก็คือมีดอะไรใช่ไหมแป๊บนึงนะครับ ช่วงนี้หมีก็ไม่ค่อยสบายนะ <laughs> งานแม่งเยอะ เยอะจนรู้สึกว่า <laughs> ร่วงจริงอะ่ะ ก็ทำไปสิบกว่าเกมตอนนี้นะสิบเกมพร้อมกันมันก็ตึงนะ มันก็ตึงนะครับ เออแป๊บนึงนะ นี่ครับ มีดเขี้ยวพิษของคาซาก้าก็คือเจ้าบอสงูที่เราผ่านตามเนื้อเรื่อง มีดเล่มนี้อย่าไปกินนะ ตอนแรกหมีไม่รู้หมีหมีกินไปหมดแล้ว เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะมีแจกฟรีเรื่อยๆ เดี๋ยวจะมีแจกฟรีเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดใครกินไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับ เจ้ามีดนี้เห็นไหมครับ จะสร้าง damage ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตของเป้าหมายทุก สาม วินาทีนะครับ ระยะเวลา สามสิบ วินาที ก็คิดเป็น max max เอ่อเรื่องของฝั่งตรงข้ามก็มันก็เลยแรงมากนะครับ อันนี้ status ตอนดาว max นะครับ ก็ค่อนข้างดีอยู่ เห็นไหมสองดาวก็บวกธาตุน้ำเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ที่มีเห็นรู้สึกคนใช้คนติด top ประมาณ หนึ่งถึงสาม จะใช้มีดของเจ้าเจ้างูนี้กันหมดนะครับ ประมาณนี้นะ เพราะว่ามันคิด damage จากเปอร์เซ็นต์แต่อย่างที่บอกคือถ้าเกิดเรากินมีดไปแล้วก็ใช้เป็นดาบน้ำแข็งเยือกเย็นก็ได้ครับแต่อย่างที่บอกจะสู้มีดไม่ได้นะมีดจะแรงกว่า อ๋อ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นในส่วนตัวละครกับ hunter เนี่ยมีแนะนำว่า อะไรก็ได้ครับแต่ขอให้เป็นธาตุน้ำขอให้เป็นธาตุน้ำอาวุธธาตุน้ำหรือตัวอะไรก็ได้ที่เพื่อนๆมีเพราะว่าส่วนใหญ่หลักๆที่ที่เรามาเล่นจริงๆอ่ะมันมันเน้นพระเอกมากกว่าเออแต่จะมีอย่างหนึ่งก็คือตัวละครเบรกอ่ะควรจะเอาเป็นเอมม่าอ่ะเอ้ยเอาเป็นแบ็คยุนโฮบวกเอมม่าก็ได้หรือว่าแบ็คยุนโฮบวกน้องผู้หญิงหัวเขียวอ่ะมีลืมชื่อขออภัยนะครับ เอาตัวเบรกต้องเอาไปสองตัวไม่งั้นเซอร์เบรัสมันจะเกาะแตกยากครับเพราะเกาะแตกยากเพื่อนๆก็ทำ damage ช้ามันเลยไม่ผ่านเนี่ยถูกไหมเนี่ยเอาเป็นน้องชื่อเอ่อซองจีอูก็ได้เอ้ยซอซอจีอูพระเอกชื่ออะไรนะซอนจินอู เออชื่อแม่งแปลกๆว่ะคล้ายๆกันเลยเป็นพี่น้องกันมาปะเนี่ย เปิดเล่นครับมีสามใบก็เปิดนะ เยี่ยมครับไม่มี นี่แหละก็เอาแบ็กยุนโฮบวกซองจีอูก็ได้ครับสองตัวกดสอง skill แป๊บเดียวเกาะบอสก็แตกอย่างที่บอกคือเซอร์บรัสเกาะค่อนข้างหนาต้องมีตัวเบรกที่ดีนะ ถ้าเกิดตัวเบรกเพื่อนๆไม่ใส่ไปสองตัวเบรกยากครับพอเพื่อนๆเบรกยากก็ทำให้เกาะบอสแตกยากพอเกาะบอสแตกยากเพื่อนๆก็ตี damage ไม่ค่อยเข้าประมาณนี้นะครับ เออเดี๋ยวมีเปิด artifact แต่ละตัว อ่ะเดี๋ยวดู artifact ของพระเอกก่อนนะครับ นี่ skill เนื่องจากว่าบอสเป็นธาตุไฟมันมันจะมี debuff เขียนเลยครับว่าแพ้ธาตุน้ำโดยตรงก็ เอาท่าหมัดธาตุน้ำเข้าไปเลยครับ Mystic Strike มันจะได้โดน damage แรงทลายเกาะเร็วอ่าต่อไปเป็นในส่วนเดส อ่าต่อไปเป็นในส่วน Death Dance นะครับก็เป็นท่าทำลายเกาะที่เบรกสูงมากก็อย่างที่บอกคือเราอาจจะต้องใช้สอง skill นี้คู่กับแบ็คแล้วก็ตัวทลายเกาะอีกตัวหนึ่งนะครับมันจะได้เกาะไวๆประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่ตายก็แน่นอนอยู่แล้วถ้าตัวดาบแรงสุดนะครับหมีก็ใช้ตามนี้ Artifact พยายามเน้นใส่เซตคีไปสี่ครับพยายามเน้น Attack เปอร์เซ็นต์อัตรา Critical แล้วก็ Damage Critical นี่เท้าใส่ Damage Critical ออฟหลักครับแล้วก็พยายามเน้น ของทองหมีมีนะแต่คือ
Arise.
ออฟมันยังไม่ดีอ่ะหมีมีของทองเยอะมากเลยแต่ออฟแม่งยังไม่ดีสักอันก็เลยยังไม่ใส่นะครับเอ่อต่อไปประดับให้ใส่เสื้อคอสัตว์ป่าเพราะว่าถ้าเรา stack ได้ถึงร้อยมันจะบวก Attack ร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับต้องใส่สี่ชิ้นนะ ก็เน้นหลักๆก็คือ Attack เปอร์เซ็นต์ Critical อัตราคีครับแล้วก็เอ่อทะลวงเกาะหลักๆหลักๆก็ประมาณสี่ออฟแค่นี้พอแล้ว เออแหวนอย่าลืมไปใส่ธาตุน้ำด้วยนะเพราะว่าเราจะเน้น skill ธาตุน้ำของหมัดเข้าไปต่อยบอสมากกว่าประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นในส่วน Hunter นะครับ Hunter คือเรามีตัวไหนเราก็เล่นตัวนั้นไปมีใส่เซตตามนี้นะ ก็อย่างเจ้า เอ่อฮาวังใช่ไหมฮาวังเน้นเป็น defense เปอร์เซ็นต์นะครับ หมวกกับรองเท้านะ เน้นอัตราคีเหมือนกันเลย เน้น damage critical ขอแรงๆ ขออัตราคีห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปประมาณนี้นะครับ ส่วนสร้อยคอหมียังใส่เป็นไอ้นี่อยู่ ไอ้ไอ้นั่นอะอะไรนะ สร้อยคอโครงกระดูก แต่ว่าถ้าอนาคตก็เปลี่ยนเป็นเซตคีเหมือนพระเอกนะ เออใส่เป็นเซตคีแบบพระเอกดีกว่า ที่ stack หนึ่งร้อยอะครับ แต่คือจริงๆ เอ่อตัว Hunter มา sup มากกว่าสด่านนี้ก็ไม่ต้องไปเน้นอะไรมาก แต่ว่าอย่างที่บอกคืออย่างน้อยเนี่ยตัวแบ็คควรจะใส่เซตเบรกครับ เพราะว่าตัวเอ่อของบอสเกาะค่อนข้างหนานะ แบ็คใส่เซตเบรกแล้วก็เอมม่าใส่เซตเบรก แต่ถ้าเกิดไม่มีก็เป็นเป็นน้องหมวยหมวยผู้ผมเขียวๆอ่ะเอามาแทนเอมม่าก็ได้ เออน้องผู้หญิงผมเขียวๆเบรกดีกว่าเอมม่าเยอะครับพอๆกับแบ็คแต่แบ็คจะดีกว่านิดนึงประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเอาง่ายเกมนี้นะ ถ้าเกิดมีแบ็คกับน้องผู้หญิงผมเขียวเนี่ยเบรกได้ทุกตัวแน่นอน กดสอง skill คือหายแน่ประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนการเล่นกันเลยดีกว่านะครับ อ่า เริ่มมาให้เราวิ่งรวมมอนมาเลยครับ
Time to warm up.
เสร็จแล้วก็ใช้หนังสือเลยครับ
Feel the wrath
ยิงมังกรน้ำยิงเลยครับ
of Thetis!
monster ก็จะตายเกือบหมดเลยนะครับ พยายามล่ามันรวมกลุ่มนะ อ่า พยายามล่ารวมกลุ่ม ครับ
It's over.
จริงๆจะใช้มูรามาสะก็ได้นะแต่เกียร์คาตาน่าเออแต่ไม่เป็นไรครับ
Explode.
เอาอย่างนี้ก็ได้ อ่า เสร็จแล้วบอสมาเดี๋ยวให้ล่อให้มันตีก่อนครับ
Explode.
จะได้เกาะแตก ครับปุ๊บอ่าเรียบร้อยครับเฮ้ยไปอย่าง
Time for a counter. An opening.
back step ไป เสร็จแล้วฆ่าเลยครับ
Hmm?
รามูรามาซาเฮ้ย ปิงโอ้โหแปด
This is the end.
หมื่นเจ็ดครับ เออ
Tearing through.
ไปอย่าง
I'll end it. Now!
อ่ะเรียบร้อยครับ ต่อไปก็เซอร์เบลัส เซอร์เบลัสก็ไม่มีอะไรเลยครับ จังหวะการเล่นก็คือพยายามหลบ แล้วก็ back step มันให้ลดเกาะตลอดนะครับ แล้วก็ทำ damage ตรงนี้ครับหลบก่อนเลยอ่ะ
I see it too slow.
back step ครับ เออเอาไปครับหนึ่งจังหวะ
Hmm?
มังกรวาลีเออคือโดนไปก่อนครับ ต่อยครับปุ๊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 บ
Time for a counterattack.
หลบครับ
I'll crush you.
พยายาม back step บ่อยๆครับ back step
I see it all. It's no use.
back step ครับ เออ เข้าไปครับลดเกาะต่อ อัดเข้าไปครับ
Can't catch me.
เออ เราสามารถเรียกลูกมาช่วยได้นะครับ มัน จะช่วย damage ได้เยอะเลยนะครับ
Time for a counterattack. I'll back you up.
แล้วก็อย่างที่บอกอย่าลืมเอาแบ็กกับเอมม่ามาเบรกเกาะด้วยนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวเบรกเกาะเหมือนเพื่อนดีสุดสองตัวตัวไหนก็มานะครับ
I need to see it all. An opening.
เบรกเกาะครับ เออ
I'll end it. Now. Feel the wrath of Thetis!
อ่ะ อันนี้ให้เราใช้มังกรก่อนครับ แล้วค่อยกด ultimate มันจะได้โดน damage แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเกิดกดมูรามาสะทันก็ดีนะ
You're an unworthy opponent.
ได้บวก damage คีด้วยนะครับ แต่ส่วนใหญ่บอสมันจะลุกขึ้นมาก่อนนะครับ ก็เอาไปก่อน เก้า แสนสี่ก่อน
Red flower. There's been a change in the atmosphere.
เลยแล้วกันนะครับ ไปยังเข้าไปครับ
This is the end!
อ่านี้มันยิง Meteor ลงมาเลยครับ ก็อย่าลืมหลบด้วยครับ
Time for a too slow.
โอ้ช่วย back step ครับชุบ
I need a break.
แล้วก็อย่าลืมรีบกดรีบกดหลบด้วยครับ อันนี้มีหลบไม่ทัน โดนแรงมากนะ
I'll end it.
หลบครับ เออ เรียบร้อยครับ มังกรวาลี่เออเออ
I'll crush you.
นี่แน่ คือถ้าเกิดเพื่อนๆเบรกเกาะบอบอบอช้าเนี่ย มันจะตีเบามากครับ ต้องพยายามรีบเบรกเกาะนะ ด่วนเลย
There's been a change in the atmosphere.
อ่ามันใช้ท่าไม่ตายเตรียมหลบครับ อ้าว
I'll back you up.
จริงๆเวลามันยิง ท่าไม่ตายมาเราไปอยู่
This is the... There's been a change in the atmosphere.
ด้านข้างมันแค่นี้ก็ไม่โดนแล้วครับ นี่ครับ เจอมังกรวาลีเข้าไปอีกทีครับ อัดเข้าไปครับ หุ้ยฟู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 เปี้ยงเข้าไปเจ็ดหมื่นเก้า ครับ
I'll end it. Now!
มาใช้ท่าไม่ตายแล้วครับ เตรียมหลบเอา แชวบ back step ครับ
It's no use.
เออนะ คือถ้าไม่ตายมันไม่มีอะไรเลย พอจังหวะมันไฟจะลงพื้นเสร็จให้เพื่อนๆหลบเสร็จอ่ะ พอเรา back step มาอยู่ข้างหลังก็ตีฟรีแค่นั้นเองครับ
Flash. I'll back you up.
อ่า จบกันตรงนี้แหละ เอาท่าไม่ตายไป แค่นี้ครับ เสร็จแล้ว จบ
You're an unworthy opponent.
แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีมีดสั้น เอส อาร์ ของเจ้างูก็อย่าลืมมาใช้ครับ จะจะได้เวลาดีกว่าหมีแน่นอน น่าจะประมาณสองนาที ถ้าเกิดถ้าเกิดเล่นไม่พลาดเลยก็น่าจะนาทีครึ่ง แต่ ว่าอย่างที่บอกคือหมีไปเล่นในมือถืออะบางทีจังหวะเจ้าเซอร์เบรัสมันยิงเออเบเทโอลงมา
Time for a counterattack.
หรือว่าตอนที่มันยิง ultimate อะหมีจะค้างเลยอะในมือถือนะ อ่าเผื่อคลิปนี้หมีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นแล้วกันนะ เพราะว่าอันนี้มีคนขอมาเขายังไม่ผ่านเลย คือหมีก็พยายามช่วยแต่คือหมีจะบอกว่าหมีเล่นมือถืออะมัน lag มากครับแบบบางทีเออเซอร์เคบัสมันใช้ท่าไม่ตายอะบางทีเบเทโอลงมาหรือว่าไฟสามแฉกหมีจะค้าง มันจะค้าง lag มากเล่นยากมากในมือถือนะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่น พี ซี น่าจะทำคะแนนได้ดีกว่าหมี แต่ว่าวิธีการเล่นเหมือนกัน ต่อไปก็อยู่อยู่ที่ถ้าเกิดเพื่อนๆรู้อาวุธรู้ step การเล่นแหละก็อยู่ที่การที่ไม่ lag ครับแค่นั้นแหละจบ อ่าขอให้คนติด top ห้าเซอร์เบลัสกันทุกคนนะครับผม อ่าเผื่อใครมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้ครับ ยินดีช่วยเหลือผู้เล่นทุกท่านนะครับ ช่วยเหลือผู้เล่นทุกท่านนะครับ อ่าแล้วเจอกันนะครับ